การเป็นชายหนุ่มวัย 27 ปี เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร ด้วยเงินเก็บที่มีจำกัด เขาต้องหาห้องเช่าที่ราคาถูก และไม่ไกลจากที่ทำงาน หลังจากหาข้อมูลอยู่นาน เขาพบอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่ง ค่าเช่าถูกกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่ง และยังว่างอยู่หลายห้อง เมื่อไปถึงอพาร์ตเมนต์การสังเกตว่า ตึกนี้ดูเก่าและเงียบผิดปกติ ผนังอาคารเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว สีลอกเป็นแผ่นๆเขาเดินไปที่เคาน์เตอร์ของผู้ดูแล พบหญิงชราเจ้าของอาคารนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้เก่าๆ ผมมาขอดูห้องว่างครับ เห็นในประกาศว่ามีหลายห้องให้เช่า หญิงชรามองเขาด้วยสายตาประเมิน ก่อนจะพยักหน้า มีห้องว่างอยู่ แต่ห้องไหนก็ได้ยกเว้น 404 การเลิกคิ้ว ทำไมเหรอครับ หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเรียบ มันเป็นห้องที่ไม่มีใครอยู่แล้ว การรู้สึกแปลกใจทำไมถึงไม่มีใครอยู่ทั้งที่สภาพของอพาร์ตเมนต์นี้ดูเหมือนต้องการผู้เช่า แล้วมันเช่าได้ไหมครับ หญิงชรามองเขาอีกครั้งสีหน้าดูลังเล แต่สุดท้ายก็ถอนหายใจ ถ้าจะเอาจริงๆก็ได้ แต่ฉันขอเตือนอย่าไปยุ่งกับของที่อยู่ในห้อง และถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ อย่าตอบรับมัน คำเตือนนั้นทำให้การรู้สึกขนลุก แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และราคาที่ถูกเกินจะปฏิเสธเขาตัดสินใจเช่าห้องนั้นทันทีคืนแรก ห้อง 404 อยู่สุดทางเดินของชั้น 4 ทางเดินแคบ และมีแสงไฟสลัวสลัว การเปิดประตูเข้าไปห้องนี้ มีเฟอร์นิเจอร์ครบเตียงโต๊ะ และตู้เสื้อผ้าเขาสังเกตเห็นว่ามีของบางอย่างหลงเหลืออยู่จากผู้เช่าคนก่อน ในลิ้นชักข้างเตียง เขาพบสมุดบันทึกเล่มเก่า หน้าปกมีรอยเปื้อนเหมือนคราบเลือดแห้งๆ และเมื่อเปิดอ่านก็พบเพียงข้อความสั้นๆ ที่ถูกขีดเขียนซ้ำไปมา ฉันยังอยู่ที่นี่ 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 การขนลุก เขาปิดสมุดอย่างรวดเร็ว และโยนมันกลับเข้าลิ้นชัก คืนนั้นเขานอนหลับไปด้วยความอึดอัด แต่แล้ว แกรก แกรก เสียงเหมือนมีบางอย่างขูดอยู่ที่ประตูห้อง เสียงนั้นดังเป็นจังหวะราวกับมีคนพยายามเปิดประตูเข้ามา การลืมตาขึ้นใจเต้นแรง เขานั่งนิ่งอยู่บนเตียง ตั้งใจฟังให้แน่ใจว่าไม่ได้คิดไปเอง แกรก แกรก เสียงยังคงดังอยู่การรวบรวมความกล้าเดินไปที่ประตู และมองผ่านช่องตาแมวออกไป ทางเดินว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่ขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับ เสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นจากหลังประตู ช่วย ฉัน ด้วย คืนที่สองการพยายามบอกตัวเองว่า อาจเป็นเสียงของใครบางคนที่เดินผ่านห้อง หรืออาจเป็นแค่เสียงของโครงสร้างอาคารที่เก่าแล้ว แต่ลึกๆในใจ เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ เขาตัดสินใจถามแม่บ้านของอพาร์ตเมนต์เกี่ยวกับห้อง 404 แม่บ้าน มีสีหน้าตื่นตระหนก เมื่อได้ยินคำถาม เธอรีบยกมือห้าม คุณอย่าถามเรื่องนั้นเลยค่ะ ออกมาให้เร็วที่สุดเถอะ ทำไมล่ะครับ เกิดอะไรขึ้น แม่บ้านลังเลไปครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบเบาๆ เมื่อปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งเช่า ห้องนั้นเธออยู่คนเดียววันหนึ่ง ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย เจ้าของอาคารไปเปิดห้องดู และพบว่าเธอตายอยู่ใต้เตียง การกลืนน้ำลาย แล้วเธอตายเพราะอะไร ไม่มีใครรู้แน่ชัดเธอเหมือนจะถูกขังอยู่ในห้อง แต่ประตูล็อกจากด้านใน คืนนั้นการกลับห้องด้วยความรู้สึกไม่ดี แต่เพราะยังไม่มีที่ไปเขาจึงต้องอยู่ต่อ เขาเข้านอนเร็วกว่าปกติ และพยายามไม่คิดถึงเรื่องที่ได้ยิน จนกระทั่งตีสอง แกรก แกรก เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นรุนแรงขึ้นเหมือนมีคนพยายามจะงัดประตูเข้าไป ปัง ปัง เสียงเคาะประตูดังสนั่น การลุกขึ้นจากเตียงใจเต้นแรง เขาคว้าไม้เบสบอลที่วางไว้ข้างเตียง และเดินไปที่ประตูก่อนจะตะโกนออกไป ใครวะ เงียบไม่มีเสียงตอบกลับการลังเลครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆ เปิดประตูออก ทางเดินโล่งไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เขาถอนหายใจยิ้มให้ตัวเอง คิดไปเองอีกแล้วมั้ง แต่พอหันหลังกลับเข้าไปในห้องเขาก็ต้องหยุดนิ่งมีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นรอยเท้าผู้หญิงขนาดเล็กและเรียว เดินจากหน้าประตูเข้าไปใต้เตียงของเขา การตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นรัวเขาค่อยๆก้มลงไปมองใต้เตียงเงา ใครบางคนกำลังนอนอยู่ข้างล่าง ดวงตาเบิกโพลงมองกลับมาที่เขา ฉันบอกแล้ว ฉันยังอยู่ที่นี่ เช้าวันต่อมา การย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์โดยไม่หันกลับไปมอง แต่ก่อนจะออกจากประตูอาคาร เขาได้ยินเสียงกระซิบดังแผ่วๆข้างหู ห้องนี้จะไม่มีวันว่าง